คนที่อยากเป็นคนสำคัญ คนที่อยากเป็นใหญ่ จิตใจภายในของเขาเป็นแบบไหน พระคัมภีร์ได้พูดว่า ถ้าอยากจะเป็นใหญ่ ใจภายในต้องเห็นว่าคนอื่นดีกว่าตัว งงไหมครับ เรามาหาคำตอบด้วยกันครับ
CGNTV.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูล ในรายการ Living Life เช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 39 ถึงข้อที่ 56 ด้วยกัน
ลูกา บทที่ 1 ข้อ 39 ถึง 56
ในเวลานั้นมารีจึงรีบไปยังเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย แล้วเข้าไปในบ้านของเศคาริยาทักทายปราศัยกับนางเอลิซาเบธเมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของมารีทารกในครรภ์ของนางก็ดิ้นและนางเอลิซาเบธก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงร้องเสียงดังว่า ในบรรดาสตรีเธอได้รับพรมากและทารกในครรภ์ของเธอก็ได้รับพระพรด้วยทำไมฉันถึงได้รับความโปรดปรานเช่นนี้คือมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าของฉันมาหานี่แน่พอเสียงทักทายของเธอเข้าถึงหูของฉันทารกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความเปรมปรีความสุขเป็นของสตรีที่เชื่อว่าสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเธอนั้นจะสำเร็จ มารีจึงกล่าวว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้าและจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เปรมปรีในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้าเพราะพระองค์ทรงห่วงใยฐานะอันต่ำต้อยของทาสของพระองค์นี่แน่ตั้งแต่นี้ไปคนทุกยุคจะเรียกข้าพเจ้าว่าผาสุก เพราะว่าผู้ทรงฤทธานุภาพทรงทำการใหญ่เพื่อข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ก็บริสุทธิ์พระเมตตาของพระองค์มีแก่บรรดาผู้เกรงกลัวพระองค์ในทุกยุคทุกสมัยพระองค์ทรงสำแดงอานุภาพด้วยพระกรของพระองค์พระองค์ทรงทำให้คนที่มีใจเย่อหยิ่งกระจัดกระจายไปพระองค์ทรงถอดเจ้านายออกจากบัลลังก์และพระองค์ทรงยกผู้น้อยขึ้น พระองค์ทรงให้คนอดอยากอิ่มด้วยสิ่งดีและทรงทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่าพระองค์ทรงช่วยอิสราเอลข้าทาสของพระองค์พระองค์ทรงจดจำพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่ออับราฮัมและต่อพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ ตามที่พระองค์ตรัสไว้กับบรรพบุรุษของเรามารีอาศัยอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณ3 เดือนแล้วจึงกลับไปยังบ้านของตน
พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่นางมารีได้ยินคำพยากรณ์ว่าลูกที่เกิดมาจะเป็นใหญ่ แล้วเธอก็มีคำถามว่ามันเป็นไปได้ยังไง เพราะเธอยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้หลับนอนกับผู้ชาย แล้วมันจะมีลูกได้ยังไง ทูตสวรรค์ก็บอกว่าพระเจ้าทำได้ แล้วก็ได้ยกตัวอย่างเอลิซาเบธซึ่งเป็นญาติว่าตอนนี้ก็ตั้งท้องได้6เดือนแล้วไม่ใช่เหรอนั่นหมายความว่าอย่างไงหมายความว่า6เดือนก่อนหน้านี้ทูตสวรรค์ได้ไปปรากฏกับเสคาริยา6เดือนต่อมาทูตสวรรค์ได้ปรากฏกับนางมารีเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเมื่อนางมารีได้ยินข่าวว่าที่เอลิซาเบธตั้งครรภ์นั้นเป็นโดยฤทธิเดชของพระเจ้าที่คนแก่แล้วคนที่เป็นหมันแล้วอันนี้มันยิ่งกว่ากระดูกแห้งอีกนะ คือถ้าเราเห็นกระดูกแห้งนี่แล้วเราหวังว่ามันจะกลับมามีชีวิตอีกเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่บ้ามากเลยนะเสียสติหรือเปล่าแต่ทูตสวรรค์ก็บอกว่าก็เกิดขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นมารีก็เลยไปเยี่ยมเอลิซาเบธแล้วก็อยู่ที่นั่น3เดือนแปลว่าอยู่จนถึงกระทั่งยอนคลอดออกมาแล้วมารีก็กลับบ้านตัวเองแต่ประเด็นตอนที่ไปเยี่ยมเนี่ยเอลิซาเบธได้พูดคำคำหนึ่ง ในข้อที่42พูดว่าในบรรดาสตรีเธอได้รับพรมากและทารกในครรภ์ของเธอก็ได้รับพรด้วยเสร็จแล้วในข้อที่45ได้พูดว่าความสุขเป็นของสตรีที่เชื่อว่าสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเธอนั้นจะสำเร็จ หมายความว่าเอลิซาเบธกำลังบอกว่ามารีความสุขมีแก่เธอเพราะเธอเชื่อว่าคำพูดที่พระเจ้าได้ตรัสกับเธอนั้นจะสำเร็จคือเธอจะมีลูกแล้วลูกเธอจะเป็นใหญ่ลูกเธอจะได้ครองบัลลังก์แล้วลูกเธอจะเป็นลูกพระเจ้าแล้วบัลลังก์ที่กำลังจะไปครองนี้จะไม่มีที่สิ้นสุดเลยเธอเชื่ออย่างนี้จริงๆความสุขเป็นของเธอ เสร็จแล้วมารีก็เลยร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าซึ่งคำสรรเสริญตรงนี้ในข้อที่46เธอบอกว่าใจเธอยกย่องพระเจ้า47เธอบอกว่าวิญญาณเธอเปรมปรีมีความสุขมากเลย48เธอบอกว่าพระเจ้าได้ห่วงใยฐานะอันต่ำต้อยของทาสของพระองค์ตอนนี้เธอเชื่อแล้วว่าทุกคนที่รู้จักเธอจะเรียกเธอว่าผาสุกทุกชั่วชาติพันธุ์ทุกยุคจะเรียกเธอว่าผาสุกเพราะเธอเป็นแม่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าไง แล้วเสร็จแล้วข้อ49เพราะว่าฤทธานุภาพของพระเจ้าจะทำเรื่องนี้ เอาละหลังจากเธอมีความสุขและบรรยายความสุขของเธอเรียบร้อยแล้วเธอก็ได้พูดถึงว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่เย่อหยิ่งภายในพระเจ้าจะนำให้เขาต่ำต้อยลง ในข้อที่51พระเจ้าจะทรงทำให้คนที่มีใจเย่อหยิ่งกระจัดกระจายไปพระองค์จะถอดเจ้านายออกจากบัลลังก์และยกชูผู้น้อยขึ้น คำว่ากระจัดกระจายไปหมายความว่าคนที่ได้ครอบครองคนที่เป็นเจ้านายจะถูกถอดออก แต่คนที่มีใจถ่อมพระเจ้าจะให้อิ่มด้วยสิ่งดี ทีนี้ความถ่อมเนี่ยนะพูดตรงๆคนเย่อหยิ่งหลายคนสามารถพูดด้วยตาใสๆเลยว่าฉันถ่อม แล้วไม่ได้โกหกตัวเองนะฉันถ่อมเขารู้สึกเลยว่าฉันถ่อมมากกว่าผู้ใดในโลกถ้าเทียบกับคนนั้นฉันถ่อมกว่าเขาถ้าเทียบกับคนนี้ฉันถ่อมกว่าคนนี้เป็นไปได้ยังไง คนเย่อหยิ่งหมายถึงอะไรหมายถึงคนที่เห็นว่าตัวเองดีในทุกด้านไม่มีอะไรที่ต้องถูกตำหนิเพราะฉะนั้นถ้าใครมาเตือนเป็นความผิดของคนเตือน ปกติคนเย่อหยิ่งจะไม่ค่อยรู้ตัวนะครับเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้มองเข้าไปถึงส่วนลึกที่สุดของใจที่มันเล็กมากถ้าจะสังเกตก็เห็นนะครับเพียงแต่ว่าจงใจจะไม่สังเกตทำไมถึงจงใจไม่สังเกตเพราะถ้าจงใจสังเกตมันจะเห็นอะไรเห็นความเย่อหยิ่งแล้วคนเย่อหยิ่งรับไม่ได้ว่าฉันนิสัยเสียแบบนี้ด้วยเหรอ สำหรับคนที่เย่อหยิ่งพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะถอดออกถ้าเปรียบเทียบกับในสมัยนี้ก็คือว่าเราอยากจะเป็นคนสำคัญเราอยากจะเป็นคนที่ใครๆก็นับถือให้เกียรติแล้วข้างในเราก็บอกตัวเราเองว่าฉันสำคัญฉันสำคัญฉันมีดีคนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองดีตัวเองเก่งตัวเองเลิศหยิ่งเสมอ ถ้าคนสองคนระหว่างสามีภรรยาถ้าสามีมีความรู้สึกว่าตัวเองดีกว่าภรรยาท่านสังเกตได้เลยนะครับจะมีการทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆภรรยาไม่ค่อยมีความสุขนะหรือแม้แต่ภรรยาถ้ารู้สึกว่าตัวเองฉลาดกว่าสามีรู้สึกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับความรู้สึกชีวิตมันเริ่มต้นจากใจใจเนี่ยมันจะทำให้หน้าที่สีหน้าแววตาคำพูดที่เราเลือกมาใช้จิกเขาเรื่อยๆตอกย้ำความผิดพลาดความไม่ดูดีของเขาอยู่เรื่อยๆ แต่พระเจ้าตรัสว่าคนที่รู้สึกแบบนี้พระเจ้าจะทำให้กระจายไปถ้าเราอยากจะเป็นคนสำคัญขึ้นมาเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องเห็นว่าคนอื่นดีกว่าตัว ส่วนคนที่ถ่อมนั้นคือคนที่เห็นว่าคนอื่นดีกว่าตัวหมายความว่าไงหมายความว่าเราเรียนรู้จากคนนี้ได้เราฟังคนนี้ได้เรารับคำเตือนได้เรารับการสอนได้นี่คือคนที่ถ่อมแล้วเราก็เอามาคิดจริงไหมจริงเราก็รับไว้ไม่จริงก็ปฏิเสธไปไม่เสียหายตรงไหนที่จะให้หูเปิดรับฟังถ้อยคำที่ไม่ใช่ด้านบวกทุกครั้งเป็นด้านลบเกี่ยวกับตัวเราบ้างก็ได้หูไม่เสียหายแต่คนเย่อหยิ่งใจจะเสียหายเสมอ แต่คนประเภทนี้พระคัมภีร์พูดไว้นะครับพระเจ้าจะทำให้กระจัดกระจายไป มารีเธอรู้ว่าเธอเป็นหญิงชาวบ้านคนหนึ่งและพระเจ้าสนใจในฐานะอันต่ำต้อยของเธอให้เธอเป็นมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเธอก็รู้ดีว่าอันนี้มาจากพระเจ้าเหตุฉะนั้นเธอจึงได้ร้องสรรเสริญพระเจ้าว่าเธอเปรมปรีในความรอดของพระเจ้าเธอขอถวายคำสรรเสริญนี้แด่พระเจ้าเพราะตั้งแต่นี้ไปใครๆจะเรียกเธอว่าผาสุกถ้าแปลในภาษาปัจจุบันก็ต่อนนี้ไปใครๆก็จะเห็นว่าเธอเป็นใหญ่ ใจที่ถ่อมรับรู้พระคุณจะไม่มีการอ้างว่าฉันเก่งเอง ถ้าเก่งเป็นเพราะพระเจ้าทำให้เก่งถ้าพระเจ้าทำให้เก่งมีอะไรต้องอวดถ้าพระเจ้าทำให้ดีมีอะไรต้องอวด ถ้าอวดก็คือการแย่งเกียรติของพระองค์มาเป็นของเราอันนี้ขี้ตู่ ฉันดีเองเก่งเองผลิตความสามารถขึ้นมาเองแต่ถ้ามาจากพระเจ้าเราจะถวายเกียรตินี้แด่พระเจ้าและพระเจ้าจะยกคนแบบนี้ให้เป็นใหญ่ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อ5ถึง11เพราะว่าพระเยซูถ่อม จากพระเจ้ามารับสภาพมนุษย์และจากมนุษย์มารับสภาพถูกตรึงกางเขนกระทั่งมรณาที่กางเขนเหตุฉะนั้น เมื่อพระองค์ถ่อมจนถึงที่สุดพระเจ้าก็เลยยกพระองค์ถึงที่สุดถ้าอยากเป็นใหญ่จงถ่อม พระเยซูได้เป็นแบบอย่างพระองค์ก็ได้สอนเราทั้งหลายด้วยอย่างในมาระโกบทที่10ข้อ42ถึง45บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติคนข้างนอกอยากเป็นใหญ่เขาบังคับเอาเขาใช้ power ใช้กำลังของเขาบังคับให้ผู้อื่นบีบบังคับให้ผู้อื่นให้เกียรติฉันสิฟังฉันสิทำตามความต้องการของฉันสิให้ฉันมีเสรีภาพที่จะใช้ชีวิตในสไตล์ของฉันสิอย่ามาบีบบังคับฉันอย่ามาเตือนฉัน แต่พระเยซูบอกคนข้างนอกเขาคิดกันแบบนั้นนั่นคือข้อที่42แต่เราพระเยซูบอกแต่ท่านอย่าได้คิดแบบนี้ถ้าอยากเป็นใหญ่จงปรนนิบัติคนทั้งปวงเห็นว่าคนอื่นสมควรได้รับการปรนนิบัติ ไม่ใช่แค่ร่างกายปรนนิบัติเอากายไปล้างเท้าแต่ใจนี่ยังยืนค้ำหัวเขาเลยมันอยู่ที่ใจชีวิตเริ่มต้นจากใจถ้าเราเห็นว่าคนอื่นมีค่าคนอื่นก็จะเห็นว่าเรามีค่าถ้าเราเห็นว่าคนอื่นมีเกียรติคนอื่นก็จะให้เกียรติเรานี่คือเส้นทางของการเป็นใหญ่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราอย่าได้เลียนแบบของคนในยุคนี้นะครับนำเราเสียหายในที่สุดเราจะกระจัดกระจายไปขอพระเจ้าอวยพรครับ เราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์นะครับที่ทรงสอนเราว่าคนเย่อหยิ่งพระองค์จะทรงทำให้ต่ำต้อยและพระองค์จะยกชูคนที่ใจถ่อมขอพระเจ้าช่วยเราไม่ใช่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอกที่สามารถปรนนิบัติคนได้แต่ช่วยใจเราที่ใจเราจะเห็นว่าคนอื่นสมควรจริงๆที่จะได้รับการปรนนิบัติสมควรจริงๆที่จะได้รับเกียรติจากเราสมควรจริงๆที่เราจะฟังและเรียนรู้ขอพระเจ้าช่วยเราซึ่งในตอนนี้ข้าพระองค์รู้ว่าในผู้คนที่กำลังอธิษฐานกับพระองค์ตอนนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะดีกว่าได้ยังไงก็ในเมื่อเราเห็นว่าเขาต่ำต้อยจริงๆขอพระเจ้าช่วยเหลือให้สติปัญญาที่จะเห็นความจริงนี้ว่าคนอื่นนั้นดีกว่าตัวอย่างไรกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ถ้าใครเห็นว่ารายการ Living Life CGN TV มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและถ้ามีคำถามมีคำที่อยากตอบสนองให้กับทีมงานได้รับทราบสามารถคอมเมนต์ได้นะครับหนุนน้ำใจนะครับเฝ้าเดี่ยวเองทุกวันนะอ่านพระคัมภีร์เองทุกวันด้วยนะครับนั่นเป็นอาหารจานหลักขอพระเจ้าอวยพรครับ